สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกันในรายการจากใจถึงใจค่ะ เรื่องราวของบุคคลสำคัญในบ้านเราจังหวัดสระบุรีนะคะ สัปดาห์นี้ดิฉันมีแขก VIP อีกท่านหนึ่งค่ะ ที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันอย่างลึกซึ้ง จริงๆแล้วแขก VIP ของดิฉันท่านนี้นะคะ ก็เป็นผู้ซึ่งคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในภาพข่าวของเรา ในเรื่องของแวดวงการศึกษา หรือว่าการกีฬาบ้านเราจังหวัดสระบุรีนะคะ และในวันนี้ค่ะเราอยากจะแนะนำแขก VIP ท่านนี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จักกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาบอกว่าความฝันวัยเด็กค่ะท่านนี้ท่านบอกว่าท่านอยากเป็นนายอำเภอ แต่ชีวิตพลิกผันเนื่องจากลึกๆในส่วนลึกของจิตใจเนี่ยชอบทางด้านของกีฬานะคะ ก็เลยพลิกตัวเองจากความฝันว่าจะเป็นนายอำเภอไม่เป็นละมาเป็นครูพละ และณตอนนี้เป็นผู้บริหารโรงเรียน สร้างผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายทีเดียวค่ะ ผลงานที่โดดเด่นอีกหนึ่งผลงานนั่นก็คือผลงานการแข่งขันกีฬาจักรยาน BMX นะคะ ซึ่ง ได้รับชื่อเสียงระดับประเทศด้วย แล้วก็ยังมีการสานต่อผลงานต่างๆ อีกมากมายค่ะ วันนี้นะคะขอแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านให้รู้จักกับผู้บริหารโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคค่ะ คุณอิทธิเดชคุลีสวัสดีค่ะผอ.ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ขอเป็นเขาเรียกอะไรนะคะมันเหมือนกับทางการนิดนึง ปกติเวลาเราไปนำเสนอเรื่องราวผลงานการศึกษาที่โรงเรียนที่ผอ.ไปอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน
ครับ
ต่างๆ ที่เราเคยทำรายการร่วมกันมา ก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาอย่างเดียว วันนี้เราอยากจะมาขุดเขาเรียกว่ามาล้วงลึกความลับของท่านอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่การทำงานที่ผ่านมาด้วยอาจารย์ อยากให้เล่าให้ฟังเรื่องประวัติการศึกษานิดนึงได้ไหมคะ
ครับ เดิมพื้นเพผมเป็นคนสิงห์บุรีครับ
อืม
อยู่ที่ตำบลทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ค่ะ
นะครับในอดีตนั้นตำบลทองเอนจะอยู่ ห่างจากสายเอเชียมัน5 กิโลเมตร
ค่ะ
ผมก็มาเรียนคุณพ่อก็พยายามส่งเสริม ก็มาเรียนต่อที่ โรงเรียนสิงห์บุรีปศ
อืมค่ะ
.1 ต้องปั่นจักรยานจากบ้านมา5 กิโลมาที่สายเอเชียมาฝากรถจักรยานไว้
อืม
แล้วก็นั่งรถสายสิงห์อ่างทองตาคลีสมัยนั้นนะฮะก็จะผ่านสิงห์บุรีก็ไปลงที่ทางแยกเข้าโรงเรียนสิงห์บุรีด้านหลังนะครับตรงนั้น
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็หลายหลายปีครับจนจบม.ปลาย
อืม
ช่วงที่อยู่ตรงนั้นก็ มีความ สุขในการเป็นนักเรียนมัธยมนะครับ
ฮะ
ชอบกีฬาเป็นพื้นฐาน
ค่ะ อืม
นะครับ ก็พยายามพัฒนาตัวเองด้านกีฬาจนเป็นนักกีฬาของโรงเรียน นักกรีฑานักวอลเลย์บอล
ค่ะ
นะครับในช่วงนั้นนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะเล่นกีฬาต่อไปนะครับ
อืม จาก ชีวิตในวัยเด็ก มีความรักมีความชอบในเรื่องของกีฬาแต่ว่าผอบอกว่าจริงๆความฝันในวัยเด็กของฉันคืออยากเป็นนายอำเภอ
ครับ
แล้วทำไมชีวิตพลิกผันมาเป็นครูได้ล่ะคะแล้วเป็นครูในเรื่องของพละด้วย
ครับ ครับในอดีตนั้นคุณพ่อนะครับเป็นที่รักของประชาชนชาวอินบุรี
ค่ะ
นะครับเป็นสมาชิกสภาจังหวัดเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันนะครับก็จะมีความคลุกคลีกับฝ่ายปกครอง
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
ท้องถิ่นนะครับว่าจะเป็นท่านปลัดท่านนายอำเภอเนี่ยเขาก็จะเข้ามาที่บ้านบ่อย
อ่า อ่า ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นตรงนั้นแล้วก็ คิดว่าอนาคตเราน่าจะเป็นนายอำเภอ
อืม
ปรากฏว่าไปสอบแล้วไม่ติดรัฐศาสตร์
จริงเหรอคะ
ก็เลยเบนเข็มมาสายกีฬาเพราะว่าที่
ค่ะ
ในช่วงนั้นวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
ค่ะ
มีนักเรียน และครูอาจารย์เนี่ยไปจากสิงห์บุรีเยอะเลยท่านผู้การบุญเลิศศรีสว่างผู้ว่าการวิทยาลัยพละศึกษาสุพรรณบุรีเนี่ยท่านเป็นคนสิงห์บุรี
ฮะ ค่ะ
และก็ครูอาจารย์ก็เลยชักชวนกันว่าถ้า เราไปอยู่ที่นั่นน่ะก็จะมีผู้ใหญ่คอยดูแล
อืม
แล้วเราก็ไปสายกีฬาด้วยก็เลยเบนเข็มไป
ค่ะ
ที่สายพละศึกษา
ค่ะ
นะครับอยู่ตรงนั้น2 ปี
อืม
นะครับจบที่สุพรรณบุรีก็เป็นนักกีฬาของวิไลไปแข่งกีฬาวอพกีฬา
อืม อืม
เรียนพละศึกษาที่อุดรธานีในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ ฮะ
ก็ได้มีความรักในกีฬาวอลเลย์บอลในเบื้องต้น
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จบพละศึกษาสุพรรณบุรีก็มาต่อที่ วิทยาลัยครูเทพสตรีพละศึกษารุ่นหนึ่ง
อืม อ๋อ
<coughs> รุ่นนั้นกีฬาเฟื่องฟูมากทางเทพสตรีก็จะดึงนักกีฬา
ค่ะ ฮะ
ทั่วประเทศนะครับก็จะเป็นฟุตบอลก็จะมีทีมต่างๆว่าจะเป็นถาวรฟาร์ม
ค่ะ
เขต6สมัยก่อนนะครับ
อืม
มารวมกัน ในสมัยนั้น ก็ได้รางวัลเป็นแชมป์อุดมศึกษาขอ
อืม
นะครับแต่ผมก็เป็นผู้ช่วยไม่ได้เล่นฟุตบอลนะครับเป็นคอยดูแลพี่ๆเขาอีกทีหนึ่ง
อ่า อืมค่ะ
นะครับตรงนั้น
อืม
ก็ผูกพันกับอาจารย์ที่วิทยาลัยครูเทพสตรี
ค่ะ
นะครับซึ่งผมก็มีความมุ่งมั่นเหมือนกันในการรักสถาบันเนี่ย จนปีนี้ก็มีรางวัลหนึ่งเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของวิทยาลัยครูเทพสตรี
อ๋อ อ๋อ
นะครับ จากสายผู้บริหารสายกีฬาต่างๆนะครับ
ฮะ ค่ะ ผอขาจากที่เห็นประวัติการทำงานของผอมาเป็นชาวสิงห์บุรีเดี๋ยวเชื่อไหมว่าท่านอยู่สิงห์บุรีทำงานที่สิงห์บุรีใน ปี 2525
ครับผม
อยู่จนถึงปี 2532 แค่นั้นเอง
ครับ ครับ
ในระดับครูคือเขาเรียกว่าอะไรนะคะนะตอนนั้นครูพละศึกษาที่เราเรียกกัน
ครูพละศึกษา นะครับเป็นหัวหน้าฝ่าย ปกครองของโรงเรียนทองเอ็นวิทยาก็เป็นมัธยมประจำตำบลนะครับที่บ้านเลยนะครับตรงนั้นพอดี
อืมอืม ค่ะ ฮะ ค่ะ
แต่งงานแล้วเนี่ย เราก็อยากจะมาแฟนเป็นคนพุทธบาทเป็นคนสระบุรีก็เลยอยากจะเบนเข็มมาดูซิว่าโลกภายนอกเป็นยังไงบ้างก็เลยขอย้าย
อ๋อ ค่ะ ฮะ
นะขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่บอกขออนุญาตไปอยู่
อืม
พุทธบาทก็เลยย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนพระพุทธบาทพลานุกูลวิทยาเมื่อปี
อืม ค่ะ อ่า
32 นะครับ
อ่าอ่าอ่า
อยู่ตรงนี้ก็พลิกเข็มไปอีกเหมือนกันนะครับอยู่พลานุกูลเนี่ย
ค่ะ
พอดีช่วงนั้นก็จะมีการอบรม ผู้ตัดสินผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลก็เลยมาอบรม
พูด ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ตัดสินกีฬาวอลเลย์บอลของกกท.ก่อน
อืม
ของกรมพละก่อนฮะกรมพละก่อนแล้วมากกท.แล้วก็มาสอบเป็นผู้ตัดสินของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
ฮะ อืม ค่ะ
จนตั้งแต่ปี 32 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังทำหน้าที่
ฮะ อืม เป็นผู้ตัดสินด้วย
เป็นผู้ตัดสินวอลเลย์บอลใน ช่วงนั้นนะครับจนปัจจุบันนี้
อ่า
ทางสมาคมเห็นความมุ่งมั่นเห็นความตั้งใจเห็นความสามารถก็
ค่ะอืม
ให้เป็นผู้ควบคุมการแข่งขัน
อืมอืม
ผู้ควบคุมผู้ตัดสิน
ค่ะ
ทั่วที่ไปดูแลทั่วประเทศนะครับก็จะเป็น
อ่า ฮะ
กีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติ
ค่ะ อ่า
หรือว่ากีฬาที่เป็นเฉพาะกิจเช่นยูโร
อืม ค่ะ
นะครับหรือกีฬาสปท.
อืม
วอลเลย์บอลโอเบกไทยแลนด์พวกนี้นะครับก็จะดูแลทั้งหมดเลยทั่วประเทศเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
จากผลงานที่หนึ่งเห็นอีกที่ถามผอเมื่อสักครู่นี้พอ ปี32ย้ายมาอยู่ที่ พระพุทธบาทพลานุกูลวิทยาก็ยาวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
เราจะเห็นผลงานที่โดดเด่นของท่านผออิทธิเดชก็คือเรื่องของการพัฒนาการศึกษา
ครับ
หนึ่งละการพัฒนาการศึกษานั้นมาเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของแนวนโยบายในการพัฒนาการศึกษาให้โรงเรียนนั้นเด่นในเรื่องของการศึกษาแต่ก็ควบคู่ไปกับการกีฬาเพราะแต่ละโรงเรียนที่ดูมาเนี่ยการกีฬาเขาก็เด่นด้วยคือนำความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญทางด้านของการกีฬาไปปลุกปั้นแล้วก็ไปฝึกเด็กๆนะคะให้แนวนโยบายว่ากีฬาการเรียนกับกีฬานั้นไปด้วยกันได้
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ไปด้วยกันได้สวยด้วยสร้างนักกีฬาที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีผลงานการเรียนที่ดีด้วยมาตลอดระยะเวลาเลยใช่ไหมผอ
ครับครับ ครับผม
เด่นๆเลยเอาขอเด่นๆเลยผอค่ะ
เด่นๆเลยนะคือ ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง
ค่ะ
จะมีการพัฒนาตัวเองโดยตลอด
ฮะ
อยู่พลานุกูลปี 32 ก็พัฒนาตัวเองจากครูพละเป็นฝ่ายปกครองฝ่ายอาคารสถานที่
ค่ะ อืม
จนสอบ
ฮะ
เป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ได้
ค่ะ
โดยไปสอบที่ส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครทั่วประเทศเลยนะฮะ
อืม
ช่วงนั้นสอบได้ที่ 16 ของประเทศ แล้วก็โชคดีนะที่โรงเรียนพระพุทธบาทพลานุกูลเนี่ยตำแหน่งปรับจากเนื่องจากเด็กลดลงมาเป็นอาจารย์ใหญ่ผมก็เลือกลงที่พลานุกูล
อืม ค่ะ อืม
เป็นผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาประเมินต่างๆจนเป็นรองผู้อำนวยการ
ฮะ
นะครับและตอนหลังก็มาสอบเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
นะครับโชคดีสอบของ เขตหนึ่งของเราเปิดปีนั้นนะครับก็สอบได้ก็ไปอยู่
อืม
ตำแหน่งรับตำแหน่งผู้บริหารครั้งแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
นักเรียน36คนที่โรงเรียนโคกโพโอภาสราชสามัคคีที่ดอนพุธ
อืม อืมอืมอืม อ่า
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่น้ำท่วมใหม่ๆเลยนะครับปีนั้นปี
<laughs> ฮะ
49นะ48น้ำท่วมใหญ่เลยปีนั้นนะครับ49ผมเข้าไปเนี่ยน้ำท่วมดินยังแตกระแหงอยู่เลย
อืม ค่ะ อืม
ก็ไปอยู่โคกโพประมาณ1ปี
ค่ะ
ก็ไปพัฒนาเด็กนักเรียนปลูกฝังเรื่องกีฬาเพราะเราเป็นครูพละเดิม
อืม ฮะ ค่ะ
มีเอเชียนเกมมีซีเกมตรงนั้นกำลังยกน้ำหนัก
อืม ฮะ
อะไรนะฮะ ประกวดชายงาม
อ๋อเล่นกล้ามนะคะ
เล่นกล้ามโอ้ผมก็เลยเนี่ยกีฬาวันเด็กเมื่อปีใหม่แล้วก็ให้เด็กโคกโพเนี่ย
อ่า อ่า
นุ่งเกงในตัวเดียวนะครับ
แล้วก็เล่นกล้ามใช่ไหมคะเพาะกายเพาะกายเพาะกาย
เล่นกล้ามโชว์ว่าจากกิจกรรมโอ้ชาวบ้านชอบ้ใจมากนะครับเอากีฬาเข้าไปเด็กก็ชื่นชมตัวเอง
โอ ย อืม อืมอืม
มีความภูมิใจในตัวเองที่ได้แสดงออกให้ตำบล
อืม ฮะ
จากโคกโพปีหนึ่งก็ย้ายมาที่บ้านโพ
บันโพ
มิตรภาพที่132ที่ห้วยปลาหวาย
ค่ะ อ่า
พุทธบาท
ก็พระพุทธบาทนี่เองเออใกล้
ครับ มาอยู่ตรงนี้ก็ เราดูบริบทแต่โรงเรียนว่าเขามีบริบทยังไง
ๆค่ะ
แล้วก็ปรับรูปแบบบ้านโพเนี่ยจากโรงเรียนเล็กๆ80 คนเนี่ย
อืม อืม
ให้มีจุดเด่นโดยการสร้างผลงาน
อืม
ผมทำผลงานคือชนะเลิศ เมนูอาหารเพื่อสุขภาพของสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี
อ๋อ
ใช้ชื่อว่ารวมมิตรสวรรค์ เป็นเมนูที่นำนมโลซูก้ามาสมัยก่อนนะที่ทำเนี่ยโลซูก้ามาแล้วก็เอาพวกผลไม้ต่างๆมาทำเป็นอาหาร
อ่า ค่ะ อ่า อ่า
จนเมนูนี้ชนะเลิศเป็นเมนูที่ลดความอ้วน
ของนักกีฬาใช่ไหมคะ
ของนักเรียนทั่วประเทศเลยที่เราสามารถนำไปใช้ได้หมด
<laughs> ฮะ
จนสระบุรีตอนนั้นก็เป็นผลงานที่นำคัดเลือกให้บ้านโพเนี่ยไปแสดงที่
อืม
งานเก่งสร้างชาติของงานศิลปกรรมนักเรียนของสปท.จัดที่เมืองทองธานี
อืม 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 ฮะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บ้านโพก็มีชื่อเสียงระดับประเทศตรงนั้น
อ่าฮะ อ๋อ
จากจุดนี้
ก็มาดอนพุธค่ะ
ก็มาดอนพุธ
ดอนพุธเขาก็เด่นเด่นเรื่องการรำกระบี่กระบองใช่ไหมคะการฟันดาบเนี่ยเราเคยไปร่วมรายการกับอาจารย์มา
จากผลงาน ฟันดาบ ครับ ครับดอนพุธเนี่ยเราก็ดูบริบทว่าดอนพุธก็มีจุดเด่นตรงนี้เราก็ดึงเข้ามาเป็นวิทยากรท้องถิ่น
อ่าฮะ อืมอืม ฮะ
นะครับสปท.ก็เชิญไปแสดงที่เมืองทองธานีหลายครั้ง
ค่ะ
ดอนพุธวิทยาในเรื่องฟันดาบ
อืม ใช่
และเป็นโครงการอีกอันนึงที่ทำไว้คือดอนพุธเนี่ยน้ำจะท่วมบ่อย
ใช่ค่ะ
ผมทำโครงการร่วมกับ สถาบันรักษาจังหวัดอ่างทอง
อืม
นำนักเรียนชั้นป.6 ทุกโรงเรียน
ค่ะ
และก็ม.1 ของดอนพุธวิทยาเนี่ยไปฝึกว่ายน้ำ
ค่ะ อืม
นักเรียนดอนพุธทุกคนต้องว่ายน้ำเป็น
ว่ายน้ำเป็นเพราะน้ำท่วม
น้ำท่วมบ่อยต้องว่ายน้ำเป็น
<laughs> อ่า
กีฬาสีกีฬาภายในของโรงเรียนพุทธเนี่ย จะมีการแข่งขัน
จัดว่ายน้ำ แข่งว่ายน้ำเหรอคะ
โลกระทะ
อ๋อ
เพื่อมีทักษะในการดำรงชีวิตเมื่อน้ำท่วมถ้าไม่มีเรือเนี่ยสามารถเอากระทะมาทำเป็น
อ่าฮะ อ่า ฮะ อ่าฮะ
อุปกรณ์นะครับเพื่อความอยู่รอดได้
อ่าฮะ อ่า
จากดอนพุธก็สร้างชื่อเสียงไว้พอสมควรด้วยผลงานต่างๆนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็ไปสุธีวิทยา
อ่าสุธีนี่ยิ่งโด่งดังเลยค่ะระดับประเทศ
สุธี ยิ่งโด่งดังมากขึ้นเพราะว่าเรามีความสามารถดูทุกคนนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยเขามีเด่นเรื่องอะไรบ้าง
อ่า อ่าฮะ
เราก็ไปจับจุดอีกจุดหนึ่งนอกจากสุธีวิทยาจะมีผลงานด้านนาฏศิลป์แล้วเนี่ย
ฮะ
จะเลื่อนระดับประเทศเหรียญทองระดับประเทศแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่เขามีความสามารถด้านจักรยาน BMX
ค่ะอ่าฮะ
แต่ยังขาดผู้ดูแลผู้สนใจผู้ใส่ใจ
ค่ะ อืม
ก็เลยไปดูไปให้ความสนใจเขาไปดูแลเขา
ค่ะ อืม
จากที่เดิมเขามีสนามอยู่ที่วัด ปราสาททรงธรรม
อืมใช่ใช่
ปรากฏว่า เจ้าของสนามเนี่ยเขาจะรื้อ
ค่ะ อืม
สนามทำเป็นบ้านจัดสรรผมก็เลยไปคุยว่าขอสักช่วงหนึ่งขอที่ช่วงหนึ่งขอถึงสิ้นปี
อืม อ๋อ พื้นที่ อ๋อ
พอสิ้นปีปุ๊บเนี่ยช่วงนั้นเด็กก็ไปแข่งกีฬา
ค่ะ
ที่ศรีสะเกษเยาวชนเพื่อจะไปคัดตรงนั้น
อืม
นะครับก็ ขอสิ้นปีปุ๊บเราก็มาทำสนามใหม่
ค่ะ
ก็มาคุยกับผู้ปกครองนักเรียนคนหนึ่ง
เห็นบอกว่ามาช่วยสนับสนุนทำสนามให้เลย
คือพี่สมควรศรีสวง
ค่ะ
ซึ่งมีหลานมี 2-3 คนเนี่ยหลานก็เป็นโรค เลือดจาง
อืม
นะเขามาเล่นจักรยานแล้วเขาดีขึ้น
ฮะ
นะครับแล้วมีโค้ชเกียงคือคุณอนุชิตกิจวณิชเสถียรเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นตรงนี้มากพอผมเข้าไปช่วยปุ๊บเนี่ยเขามีความประทับใจเขาทุ่มเทเต็มที่เลยก็คุยพี่สมควร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยคุยกันตกลงกันว่าเด็กกลุ่มเนี้ย
อืม
โรงเรียนจะเป็นคนดูแลช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
แต่สนามเราไม่มี
อืม
พี่สมควรมีพื้นที่ตรงเนี้ยเรามาคุยกันที่ว่าพี่สมควรจะช่วยอะไรได้บ้าง
อ่า
พี่สมควรก็เปิดใจ พอผมจะให้พื้นที่ป่ากระโพดตรงเนี้ยเป็นสนาม BMX
อ่า อ่า
ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งผมจะขายวัว
ค่ะ อ่า
โอเคผมได้ใจมากเลยตรงนั้นนะครับ
<laughs>
ก็ขายวัวกันมาพื้นที่หรือป่ากระโพดวันเดียวเลยกำลังออกฝักก็มี
ค่ะ
หรือ ขายทิ้งไปเลยตรงนั้น
อืม
เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของ ที่รับซื้อดิน
ค่ะ
ขายดิน
อืม
แล้วก็มีรถปรับพื้นที่ต่างๆมาคุยกับ
ค่ะ
พี่ๆเหล่านี้ในพุทธบาท
ฮะ
นะ ชื่อเสียใหญ่ประมาณนี้นะครับเขาก็ไปดูแลในราคาพิเศษ
อืม
เราก็ได้สนาม
อืม
BMX โดยคุณเกียงหรือโค้ชอนุชิตเป็นคนออกแบบ
อืม
เป็นสนามมาตรฐานแต่เป็นลูกรังอัดนะครับตอนนี้เราก็อยากจะได้ผู้ไปดูแล
อืม อืม อืม
ที่จะปรับเป็นลาดยางบางส่วนตามแทร็กโค้งต่างๆจนมีสนามที่เราฝึกซ้อมถาวร
อืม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 ค่ะ อืม
นะครับนักกีฬาทุกคนได้มีสนามฝึกซ้อมถาวรเช้าก็ไปซ้อมเย็นไปซ้อมเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมากเลย
อืม ค่ะ
ผมมาอยู่ปี 55 ที่สุธีวิทยานะครับ
ค่ะ
ในช่วงพฤศจิกา นะครับมีนาแข่งกีฬาเยาวชนที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
เราได้มา1เหรียญทอง
ค่ะ
1เหรียญเงิน
ฮะ
นะครับ จากการฝึกซ้อมต่อเนื่องแหละมันก็จะมีแข่งขัน ชิงแชมป์ประเทศไทย
อืม
นักกีฬาของผมหนึ่งคนที่เด่นๆเลยคือชุติการขีดวณิเสถียร
ค่ะ
มีความสามารถมากเป็นแชมป์ BMX 7 สมัยซ้อน
อุ้ย
ทุกปีเลยเขาได้แชมป์หมดรุ่นเขาไม่มีใครสู้ได้
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มีเด็กอีก 4-5 คน
ฮะ
ที่อยู่ในทีม
ค่ะ
เราก็ฝึกซ้อมมาตลอดจนมาปี
58นี่แหละ <laughs>
58มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เด็กของเรา5คนกลุ่มนี้มีผลงานประสบความสำเร็จได้เหรียญทุกคนในกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จันทบุรีหรือจันทบูรเกม
อืม อืม ใช่ อ่าใช่ใช่
นะครับตรงนั้น
ฮะ ก็มาต่ออีกค่ะ
ครับ
เมื่อวันหนึ่ง
และก็อีกอันหนึ่ง
<laughs> ฮะ
ปีนี้เมื่อ ช่วงเดือน
ไม่กี่เดือน เดือนที่ผ่านมาไหมคะอ่า
กันยาก่อนกันยานี่จะไปแข่งที่ชัยนาทสนามสุดท้าย
ฮะ ฮะ
ชิงแชมป์ประเทศไทยเราได้มาถึง9ถ้วยด้วยกัน
ค่ะ นั่นแหละเห็นไหม
ได้ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม
อืม
นักกีฬายอดเยี่ยม
ฮะ
นะผู้ฝึกสอนก็ได้คุณอนุชิต
ค่ะ
โคตรเกียงของเรานะครับนักกีฬายอดเยี่ยมคือ
อ่าฮะ
น้องฟ้า
ค่ะ
ชุติการกิจวณิเสถียรแล้วก็จะมีน้องแพรว
ชุติการกิจวณิชเสถียร อืม ค่ะ
นะครับ ศิริลักษณ์
ค่ะ
อินทรักษานี่ก็ได้เหรียญทองชนะเลิศในรุ่นของเขา
อืมอืม อืม
แล้วก็มีน้องพึ่
ค่ะ
งก็ได้ที่
อืมอืม
3ในรุ่น 15-16ปี
อืม
นะครับแล้วก็น้องพีท
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็ได้ที่ 2เพชรชายนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
พี่เต๊ะคืออยู่ม.5 ก็ได้ที่4นะครับเราได้มา9ถ้วยด้วยกัน
อืม ค่ะ
นะครับ ในปีนี้
อืม
แล้วก็วันที่31เนี่ยน้องฟ้า
ค่ะ
จากผลการแข่งขันสนามนั้นน้องฟ้าได้รับการคัดเลือกไปแข่งขันที่ประเทศพม่า
ว้าว
ตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทย
อ่าฮะอ่า
นะครับ น้องฟ้าไปแข่งขันวันที่31ผมเดินทางมาตำแหน่งที่โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแควันที่ 2น้องฟ้าเอาเหรียญเงินมาฝากผมมามอบให้ผอ.เป็นของขวัญในการย้ายครั้งนี้
สอง อ๋อ ค่ะ อ๋อ ฮะ
มันเป็นอะไรที่ประทับใจมาก
ใช่ค่ะ
นะครับว่าเราได้ดำเนินการสร้างผลงานให้กับนักกีฬากลุ่มนี้สร้างผลงานให้กับอำเภอพุทธบาท
สร้างผลงาน อ่า ฮะ
สร้างผลงานให้กับจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
นะครับ
อืม
เราได้รับรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีไม่เป็นนายกเฉลิมวงศ์ไพรหรือกกท.หรือสมาคมกีฬา
ค่ะ อ่าฮะ อืม
ซึ่งเราขาดไม่ได้เลยคือสมาคมกีฬาเนี่ย
ถูกค่ะ
ก็จะดูแลเรา
อืม
คุณทวีชัย
ใช่ท่านที่ปรึกษาใช่
นะครับที่ให้การสนับสนุน พวกเรามาโดยตลอดจะ
ฮะ
มีงบให้ทุกสนามที่ BMX ของผอ.อิทธิเดชไปแข่งขันจะช่วยทุกสนาม
อ่าฮะ ใช่ อืม
อันนี้เราก็ไม่เคยลืมท่าน
ฮะ
นะครับ
อืมค่ะผลงานที่ผ่านมาจากสุดท้ายก็คือที่โรงเรียนสุธีวิทยา
ครับ
เด็กๆสุธีบอกว่าผอย้ายไปแล้วแล้วใครจะมาดูแลฉันล่ะก็ยังมีการดูแลอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคซึ่งก็มาเจอนักกีฬาจักรยานที่
ครับ ครับ ครับ
เด่นๆแล้วก็สร้างผลงานของที่นี่อีกจะมาสานต่อแล้วก็ทำให้ชมรมกีฬา
ครับ
BMX จากพระพุทธบาทกับเทพศิรินทร์พุแคมารวมกันยังไงบ้างคะผอคะ
ครับ มาอยู่เทพศิรินทร์ก็จะมาพบนักกีฬาอยู่2กลุ่ม
อืม
กลุ่มแรกเป็นเด็กผู้ชายนะครับ คือน้องโตมอน
ค่ะ
นะครับ ชื่อจริงยังจำไม่ได้
<laughs> ใช่ชื่อเล่นชื่อโตมอน
ชื่ออะไรนะศักดิ์สิริหรืออะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็อาทิตย์
อ่า ค่ะ
แล้วก็3คนเขานะฮะ3คนผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม ฮะ
นะเด็กผู้หญิงนี้รู้สึกว่าจะเล่นจักรยาน cross country
อืม
ได้เหรียญทองแชมป์ประเทศไทยมาปีนี้ปีที่ผ่านมานะครับเก่ง
อืมโอ้ยเก่งอ่ะเก่ง
ก็เลยมาดูว่าสองกลุ่มนี้ก็คงจะไปด้วยกันได้ในสมาคมกีฬาโดย
อืม
BMX ก็อยู่ที่สุธี
ค่ะ
พวก cross country เสือภูเขาก็อยู่ที่เทพศิรินทร์
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับซึ่งผมก็จะเข้าไปดูแล
ค่ะ
ในกลุ่มต่างๆเหล่านี้
อืม
สุธีก็ไม่ทอดทิ้งก็ยังติดต่อประสานงานโค้ชเกียงมาตลอด
<laughs> ค่ะ
โดยมีท่านผู้อำนวยการชวิต
ฮะ
จิตปุญญพงศ์
อืม
ซึ่งเป็นเพื่อนกันจบพละศึกษาสุพรรณบุรีด้วยกัน
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็เคยอยู่ดอนพุธ
อืม
เหมือนกัน
อยู่ดอนพุธโรงเรียนเดียวกันด้วย
โรงเรียนเดียวกัน
อืม
ก็ มาสานต่อเจตนารมณ์ของผมนะครับท่านก็ดูแลต่อไป
ค่ะ อ่า
ซึ่งวันพรุ่งนี้
อืม
เด็กกลุ่มนี้ก็จะไปแข่งขันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คัดเลือกภาค
อืมใช่แล้วค่ะ
2นะครับตรงนั้น
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนนักกีฬาจักรยานของเราด้วยนะคะ
ครับ
จาก ผลงานที่ผ่านมาจนกระทั่งมาอยู่ที่โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคซึ่งโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพ
ครับ
มีชื่อเสียงโดดเด่นอย่างต่อเนื่องตลอดมาด้วยผอ.จากที่เห็นผลงานแต่ละโรงเรียนก็คือไปพัฒนาไปสร้างชื่อเสียงพอมาอยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคในเรื่องของการมอบนโยบาย
ครับ
ให้กับคณะครูแล้วก็ในเรื่องของรูปแบบของการเรียนการสอนมาเสริมมาเพิ่มเติมอะไรอย่างไรบ้างคะผอ.คะ
ครับเทพศิรินทร์พุแคเนี่ย ในบริบทของเขาก็คือเป็นศูนย์พลานามัยของจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราจะมีนักกีฬากลุ่มหนึ่งคือนักกีฬาฟุตบอล
อืม
ที่มาเก็บตัวอยู่ที่โรงเรียน
อืมอืม
ในโครงการกีฬาสู่ความเป็นเลิศ
อ่า
นะซึ่งผมก็จะเข้าไปดูแลตอนนี้เข้าไปดูแลละส่วนหนึ่งไปปรับ
ฮะ อืม
ที่พักบ้างเรื่องอาหารการกินบ้าง
อืม
นะครับเพื่อให้เขามีสุขภาพที่ดีนะครับทั้งสุขภาพการกินการอยู่ต่างๆ
ฮะ
นะครับแล้วก็มีทักษะชีวิตคือรู้จักช่วยเหลือตัวเองก่อน
ค่ะ
ปลูกผักกินเองเลยตอนนี้ผมให้นโยบายต้องปลูกผักให้เป็น ผักก็เป็นประโยชน์ที่เรามาใช้ได้เลยไม่ต้องไปซื้อหาเลยไม่ต้องไปกลัวยาฆ่าแมลง
ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีนักวอลเลย์บอล ที่ทางโรงเรียนส่งเสริมจนเป็นแชมป์กีฬานักเรียนนะของจังหวัดสระบุรีปีนี้
อืม ค่ะ
นะครับอีกส่วนหนึ่ง และอีกอันหนึ่งก็คือจะมีนักกรีฑาที่เราจะพยายามหาเป็นตัวมา
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีนักเรียนที่มีความสามารถด้านอื่น
ค่ะ
นะครับมันจะเป็น ด้านนาฏศิลป์ดนตรี
อืม
ต่างๆเหล่านี้เราก็จะส่งเสริมนะครับส่วนวิชาการแล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งนะครับการแข่งขันศิลปะการนักเรียนเนี่ยเราได้รับรางวัลมากมายที่จะไปแข่งขันกับภาคที่จังหวัดอ่างทอง
ฮะ อืม อืม ค่ะ
ในเดือนธันวาคมนี้
อ่าฮะ
นะครับมากมายเลย
อืม
นโยบายการพัฒนาของผมนั้นคืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้อง ต้องรู้จักสิ่งต่างๆหลายๆอย่างนะครับ
อืม
มันจะมีวิสัยทัศน์การทำงานก็คือกล้าคิด
อืม
ครูพละนะครับกล้าคิดกล้าทำ
ค่ะ
กล้านำความเปลี่ยนแปลง
อืม
มาสู่สถานที่นั้นๆหน่วยงานนั้นๆ
อืม อืม
นะครับ แล้วก็แสวงหาความร่วมมือคือจะต้องมีเครือข่าย
อืม ใช่
ร่วมมือกับทุกๆที่
ฮะ
ก็จะเป็นชุมชนในละแวกอำเภอเฉลิมพระเกียรติอบต.เทศบาลต่างๆนะครับแล้วก็ยึดถือหลักธรรมาภิบาล
อืม ค่ะ อืม
คือผมไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะจะทำตัวให้เป็น ผู้ที่มีความยุติธรรมในทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเราเคยเป็นผู้ตัดสินกีฬาเป็นครูพละ
อืม ค่ะ อืม
นะครับมีคุณธรรมจริยธรรมมียึดหลักนิติธรรม
อืม
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องเสมอกัน
อืม
ครูอาจารย์ท่านรองทุกคนนักการทุกคนครูฝึกประสบการณ์
อืม
นะครับถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาโรงเรียน
ใช่
ผอ.ก็มีหน้าที่ดูแลบริหารจัดการ
อืม
ควบคุมคุณครู
อืม
ในการจัดการเรียนการสอนต่างๆ
ฮะ
นะครับนักการก็จะมีหน้าที่ดูแลความสะอาดความเรียบร้อยความสวยงาม
อืม ใช่
ตั้งแต่เข้ามาโรงเรียนเนี่ยจะต้องเห็นโรงเรียนสวยงาม
อืม
นั่นคือบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโดยใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม
ฮะ
มาพัฒนาโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคแห่งนี้
อืม
นะครับให้เต็มศักยภาพ
อืม
และโดยเฉพาะ เทพศิรินทร์เนี่ยเราจะมีเครือข่ายถึง10โรงเรียนด้วยกัน
อืมใช่ทั่วประเทศ
เราจะบริหาร จัดการโดยมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
ใช้แนวคิดใช้รูปแบบคล้ายๆกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
นะครับในเดือนมกราคมนี้ก็จะมีการเข้าค่ายลูกเสือ เนตรนารียุวกาชาดที่
อืม
ชลบุรี
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนให้มีความรักในโรงเรียนในสถาบัน
อืม ฮะ
เด็กม.1 เข้ามาม.4 เข้ามาในโรงเรียนเนี่ย เทพศิรินทร์เนี่ย จะต้องเข้ากิจกรรม เชียร์
อืม
กิจกรรมนี้จะเป็นการส่งเสริมให้เรียนนั้นรักผูกพันกับโรงเรียนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เห็นว่าในสระบุรีเนี่ยเรื่องเชียร์แล้วเนี่ย โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
นะครับและกิจกรรมอันต่อไปคือผมจะพยายามประชาสัมพันธ์โรงเรียน
ค่ะ
นะครับเปิดโรงเรียนให้ผู้ปกครองเข้ามา มีอะไรเข้ามา ก็ให้นโยบายคุณครูไว้ ผู้ปกครองที่เข้ามาในโรงเรียนเนี่ยหนึ่ง เขามีปัญหาเข้ามาต้องให้เขายิ้มกลับไป
อืม อืม
เราต้องช่วยแก้ปัญหาให้เขา นะครับสองเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นที่จะมาช่วยกันพัฒนาโรงเรียนต้องต้อนรับ
ค่ะ อืม
อาจจะทำตัว แบบชาวบ้านทั่วไปแต่ไม่รู้ว่าในกระเป๋าจะเป็นเงินเป็นล้านก็ได้จะมาบริจาค
อืม
ตรงนี้ผมจะต้องให้ความสำคัญกับทุกคน
<laughs> ฮะ
นะครับส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับและอีกอันหนึ่งที่เราจะทำโครงการคือ ได้พูดคุยกับผู้อำนวยการธนิตมูลสภา
ฮะ
ว่าเราจะทำโครงการกีฬาสัมพันธ์
อืม
เทพศิรินทร์สวนกุหลาบ
อ่า
ของจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
คิดว่าเร็วๆนี้ตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างที่เรากำลังประสานงานระหว่างรูปแบบวางแผนกันอยู่
อืม อืมค่ะ
นะครับคิดว่านักเรียนที่เข้ามาอยู่ในรั้วเทพศิรินทร์เนี่ย น่าจะมีความ เป็นนักเรียนที่สมบูรณ์แบบ
อืม
เพราะว่าเรามีแม่ลำเพยคือพระสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีเนี่ย
อืม ฮะ
นะเป็นที่ยึดเหนี่ยวปีนี้เป็นปีมงคลของเทพศิรินทร์
ค่ะ ใช่
เรามีการประดิษฐานอัญเชิญพระรูปหล่อของท่านนะมาประดิษฐานที่โรงเรียน
อัญเชิญอ่าฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะพี่น้องชาวสระบุรีก็สามารถที่จะไปเคารพสักการะได้ตลอดทุกวัน
ค่ะ
เข้ามาโรงเรียนก็อยู่ด้านซ้ายมือ
อืม
นะครับเรามีวิธี ที่อัญเชิญที่สมบูรณ์แบบ
อืม
นะครับโดยเจ้าหม่อมเจ้าอุทัยกัลยาภานุพันธ์
อืม
ซึ่งเป็นพระราชนัดดาในรัชกาลที่5เนี่ยได้เสด็จเป็นประธานในพิธีวันนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเป็นที่ปลื้มปิติของชาวเทพศิรินทร์พุแคและก็ชาวเฉลิมพระเกียรติชาวสระบุรีอย่างยิ่งเลยครับ
อืม ค่ะ ขอบพระคุณค่ะค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบเรื่องราวของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคกันอย่างละเอียดแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานโดยนำความรู้ความสามารถทางด้านของกีฬาใน การเรียนครูพละมาพัฒนาจนทำให้แต่ละโรงเรียนที่ท่านพูดถึงนั้นมีความโดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงต่อเนื่องจนกระทั่งถึงปัจจุบันดิฉันเชื่อว่าที่นี่โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแค เมื่ออยู่ภายใต้การดูแลของท่านผู้อำนวยการอิทธิเดชคุรีแล้วนะคะ การพัฒนาที่เขาดีอยู่แล้วก็จะดีเพิ่มมากขึ้นถือว่ามาช่วยเสริมเพิ่มเติม
ครับ ครับ ครับ
ในด้านของการกีฬาให้มากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะและทั้งหมดนี้ค่ะพอคะอยากจะมีอะไรฝากถึงผู้ปกครองที่บ้านหรือคุณผู้ชมที่บ้านเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
โรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคอยากได้รับความร่วมมืออย่างไรเป็นโอกาสที่จะประชาสัมพันธ์เลยค่ะผอค่ะ
ครับ คือสุดท้ายเนี่ยผมต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารโรงเรียนเทพศิรินทร์โรงเรียนพุแคก่อนนะครับพุแคก่อน นะ6 7 8 ท่านนะครับแล้วก็เป็นเทพศิรินทร์พุแค
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณครูอดีตคุณครู ในโรงเรียนพุแควิทยาโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคนะครับที่ได้ ปลูกฝังได้สร้าง เทพศิรินทร์พุแคเนี่ยให้เป็นปึกแผ่นให้มีความมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ นะผมรับตำแหน่งที่โรงเรียนแห่งนี้ก็จะพยายามมุ่งมั่นพัฒนานะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคเนี่ยให้เจริญก้าวหน้า นะตามที่เราพูดคุยกันในกลุ่มเทพศิรินทร์ว่าเทพเป็นหนึ่งนะครับก็เรียนฝากผู้ปกครองนักเรียน เรียนฝากพี่น้องชาวสระบุรีนะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคนั้นก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ พร้อมที่จะดูแลบุตรหลานของท่านในเรื่องการจัดการเรียนการสอนในเรื่องสร้างนักเรียนให้เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนที่มีความรู้คู่คุณธรรม
ค่ะ
นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคนะคะท่านอิทธิเดชกุลีที่ได้ให้โอกาสทีมงานของเรามานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องราวของท่านรวมถึงผลงานด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะแขก VIP ท่านไหนจะมาคุยกับเราในรายการนี้ติดตามชมวันนี้ดิฉันท่านผู้อำนวยการคงต้องลากันไปกันแล้วพบกันใหม่เสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
เขาเป็นใครหนอ ขอรู้จักได้ไหม เขานั้นเป็นใครมาทำอะไรสระบุรี ขอพูดคุยได้ไหม ขอรู้จักคนนี้ มารู้จักคนดีให้พีทีวีจะจัดไป เขาเป็นใครหนอ ขอรู้จักได้ไหม เขานั้นเป็นใครมาทำอะไรที่จังหวัดนี้ ขอพูดคุยได้ไหม ขอรู้จักคนนี้ มารู้จักคนดีให้พีทีวีจะจัดไป จากใจถึงใจ